สวัสดีครับผม พามาเบิ่งเชฟใหม่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ โสเจียงโภชนาครับผม โสเจียงโภชนา เป็นร้านที่อยู่ลับๆครับ แต่ว่าก็รสชาติก็ดีครับ พ่อครัวกันเองเลยครับหน้าตาพ่อครัวกันเองเบิ่งการวิธีลวกเส้น
ยังไงมันใส่ครับ
เส้นสุกแน่บ่สุกแน่ ตามใจคนเฮ็ด
ครับ ไม่ได้เปื่อยบ่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งรสชาติผู้ที่เพิ่นได้กินก่อน
บ่ยากหรอก สมมุติจะไปซื้อมันสิยาก
เอ๊ะรสชาติร้านเพิ่นเปิดใหม่เป็นไงครับเซียนเอก
โอ้ย เบิดแต่คู่ครับ เหลือแต่ผ่านโลก เบิดคู่
พอใส่ไหนของเพิ่นอยู่ตัว
แม่น แม่นครับ แม่น 15 บาทครับ
โอ้ ก็พอกินของเพิ่นอยู่
แต่กี้ เดี๋ยวนี้ 30-40 อยู่
โอ้ กินบ่แซ่บมันก็หลายอย่างอยู่เนาะ
เออ แต่ว่าตัวนี้ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
แต่ว่าตัวนี้เป็นถ้วยแรกเนาะ
แม่นครับ
นี่เป็นถ้วยแรก ยังใส่ลูกชิ้นสองลูก ยังเป็นหลงๆ อยู่ครับ
แม่น
ร้านยังเปิดใหม่ ยัง
ชื่อร้านหยังก็ล่ะ ชื่อร้าน
โสเจียงโภชนา ฝากด้วยครับ อยู่ในซอย อยู่ที่ลับเนี่ย
อยู่ซอยอันนั้นตัว อิหยังก็ล่ะ
ร้านถึงร้านจะตั้งอยู่ที่ลับ แต่รสชาติไม่เคยลับ
เออ อยู่สะพานกล้วย
เปิดเผยให้โลกได้ดู
เจ๊งโภชนา โอ้ย คุณกูกับพวกกูโกงแขนมันกันตัวนู้น เอาตัวยังไม่หาที่
หน่อยหนึ่ง
ตัวนี้เส้นยัง